คุณเนอะ เมียผมซ่องแซ่งจัง แหลกว่าไม่รู้ไซ ก็เขาหลบบ้านก่อนนี่แหละว่า ผมเลิกงานแชร์ ถึงก็นี่ พอผมไปถึงบ้านก็เปิดตู้เย็นแลอะ ถึงผมว่า แล้วไหนแกงงานนะ ผมอยากแกงงาน เขาว่าแกงงานไหนอยู่ไม่มีวะ ถึงผมว่าแล้วเบียร์ ไก่แตกเลือดไปซื้อแดกเอาเองไงวะ ว้า แล้วไซเธอแหลงกับฉันปะนั่นน่ะ ว่าแล้วเขาพาขึ้น ไม่รู้ไซ พาขึ้นเช้าเตือนใช่ไหม คิดว่ายุงก็ไม่หาญออกมาในป่ายาง ว่าแล้วน้ำยางก็ไม่ไหล คนตัดยางตัดยางเปล่าคืนนั้น วันแล้วตกใจเสียงเมียน้ำยางไม่ออก ถึงเขายิงเบยิงเบเข้าปือ พ่อก็อยู่แม่ก็อยู่ แล้วไม่รู้เรื่องเลย สองมือฉวยคอ พาเข้าห้อง ไม่อยากให้ทำตรงนั้น เดี๋ยวพ่อแม่เห็น 2 ชั่วโมงเข้าไปในห้อง ออกยิมอะ <laughs> ถึงถามผมแล้ว เอาเบียร์เลยไหมวะ เอาไว้วะ สักเดี๋ยวขี่รถเครื่องไปซื้อให้แล้ว ไปยิมไปซื้อเบี้ยร์ <laughs> แล้วไม่บอกตั้งแต่ทีแรก